ตอนนี้ก็แปดสิบเจ็ดตามวัยทุกอย่างมันก็ต้องหย่อนยานแต่ว่าเราเคยสวยอะ แล้วเวลาหน้ามันห้อยลงมาเนี่ย มันมีความทุกข์นะมองหน้าตัวเองก็กลุ้มใจทุกวันตอนนี้หมดไปแล้วค่ะ ดิฉันชื่ออมรา บุรานนท์หรืออัศวนนท์อดีตนางสาวไทยแล้วก็เป็นคนแรกที่ไปประกวด Miss Universe ที่อเมริกาค่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็อายุเยอะนะคะตอนนี้ก็แปดสิบเจ็ดแต่ว่าเราเคยสวยอ่ะ แล้วเวลาหน้ามันห้อยลงมาเนี่ย มันมีความทุกข์นะมองหน้าตัวเองก็กลุ้มใจทุกวัน ก็เลยตัดสินใจมาโรงพยาบาล หลังจากดึงหน้ามาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันถึงได้ตัดไหมสวยเลยค่ะ รอยแผลหาแทบไม่เจอเนียนมากเลยค่ะ
เช้าตื่นมาโอ๊ยมันตื่นแล้วแล้วเราจับเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า สบายใจ มันเป็นความสุขซึ่งให้กับตัวเองหมอที่โรงพยาบาลเขาก็อธิบายว่าอย่างนี้นะเอาตรงนี้ออกนะตรงคางเอาออกนะจะเอายังไงฉันก็บอกเอาให้มันพอสมวัย
Happy นะคะ
ค่ะมีความสุขมากๆเลย
มีความสุขมาก
ตอนนี้ไปไหนก็สบายใจบางทีก็ไม่ต้องแต่งหน้าหรือแต่งนิดๆหน่อยๆ
ทำเพื่อตัวเองค่ะตอนนี้ก็มีความสุขมากไม่ต้องไปไหนเลยไม่ต้องไปหาความสุขที่อื่นเวลามองหน้าตัวเองในกระจกนี่โอ้ ดีขึ้น สวยขึ้นไม่ห้อยไม่ยานคอไม่ย่น มีความสุขค่ะไม่ต้องทำให้คนอื่นให้ตัวเองเลยเป็นของขวัญให้กับตัวเองเพราะเราเคยสวยเราก็อยากสวยต่อ อยากหน้าดูเด็กแล้วก็ย้อนวัย ก็ต้องมาที่ W นะคะ